อีกกงมือก่อนเนาะแต่กไดยี่มาลอปีสีคขเนาะแกได้แล้เอาวสักแกอเบทอเอมนะเนาะบาชื่กัน้ทอเอเนาะอ้คุสนอดูวกด้ิมาเนาะแต่กไดจะก็สากว่ามันเนาะอืมแกด้อากว้สักแกทอเอียมัเนาะอืมทอเอี้ยย์เนี่ยเอาล้อเสนอเดียวกด้ทอเอดโดนเนาะแกด้ไคเนี่ยจะมาลอีคีบูเนาะ ခီဘိုနေခီပေါခွီချီခွီဘာမော်နော်ဘူတော့ပါသဲပေါမော်နော်အခိုင်းကစာစာမနော်ကမတာကြည်လဲနော်ဒါကမွနော်အဘူးနေမတာကြည်နော်ဟိုဒကွာကြီးရဲ့နော်အေးတမောဝယ်ပန့်နေနေမတာကိုကိုဦးရေမော်နော်အဝဲကဲသာခုဆနဝရနေအထောအေးပူဇာကြမော်နော်အထောအေးနေပူဇာကြနေမြေကလို့မကြဝယ်ရှိတွေရတဲ့ဝရချီဖလောဒခုဖလောမနာနော်အခိုင်းကစားကွာမနော် อเนาท่ดูไดเดถุงมืนาะสอลเซือสอลเก็สิก็บาสอก็ก็ได้สกะปกพีปอคุยชีคุบาทนาะไอ้ราแค่ก่อนนั้นบ้าเุยเราเรบ้านพเราได้ใครนาที่ดูได้พับไปจมจะชมนอันดลยบ้อนเอาเวลาทีดูเด้เอาเวลาตับเปนาเด็ีนาแกจะดิต่ออะบ้านาเด็ีวะนาะ อีดูว่าได้ดิมาพลอเลยจูพลอมานาเนาะอีดูว่าด้จูพลอเนาะแกพลอดนี่เนาะใคนี่ล้าก็ชีซามานะอ๋อบาวเวียเขาดกันเลยอืมจะจอยงานเนาะแกยสากว่าสามานะใค ghế mà nó Lò mà đó lý đi à nó Nó lò mà nó Mà còn nó đó đủ nhà mà nó A khai cái qua đồ nó mình kì qua lò mà đó Lò mà đó phát đủ nó Đó nó Có được đi mà Đã cái, Đi nào, Sân la đi à โอาทออกะรหรเก้ายมาลรได้บอยหนะเจ้าสกิมท mm. ah, ้ออกิมาลรนี่ล้มอีละมาละมาเนาะบาเชียวเอาไป้าจะถูมือเอาไป้าเดีเราจะจีบพรานเาะนี้บ้าสางบ้านมาว่ะงอนอีนอได้ไป မေးဘူလာနေလေတနားတဲခေခွေရကျကဖူနရက်တကကြရမဘာရဝထအေးလေနာလဲလောက်ခစ်ဘေခေတ္အောလဝနတဲသာဝီစီလေးနာဒီအဲဒီပူရကတိကအဝရအထအေးလမလေးမနဘိုင်းအဘေနာတရရောလဲတခိုင်နေငကွာထအေးနော เขาอีดอดด้วยไงใครจะมาได้ก็ตีขาแทนน่ะ okay.